The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ KimberryKIM กับเกมคาบาลนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้พาเพื่อนๆไปลงดันอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจยุนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับไปเล่นกิจกรรมนะครับ ซึ่งกิจกรรมอะไรนะครับ เรามาดูกันนะครับผมหลังจากที่อัปเดตมานะครับเขาก็มีกิจกรรมหนึ่งนะครับ มีชื่อว่า Package Up Valentine Event นะครับ ซึ่งระยะกิจกรรมนะครับมันเริ่มมาตั้งแต่วันที่2นะครับ ซึ่งจะหมดเวลาเล่นนะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมันมีให้เพื่อนๆเล่นนะครับ2อย่างก็คือใช้ gem นะครับกับใช้เงินนะครับมี2อย่างนะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับในการเล่นกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือเขาจะมีกล่อง Package Up for Gem นะครับกับกล่อง Package Up ALZ นะครับ ซึ่งมันเล่นยังไงนะครับสำหรับ Package Up for Gem นะครับ เราสามารถเก็บ coin หรือ drop จาก map นะครับที่ ดันเจี้ยนกำหนดไว้นะครับ เราก็เอาไปซื้อ ticket นะครับตามจำนวนกล่องที่แต่ละเลเวลระบุไว้นะครับ แล้วก็ใช้ Force Gem ในการเปิดกล่องที่กำหนดไว้ในแต่ละระดับนะครับ สามารถเปิดกล่องได้จนถึงเลเวล10นะครับตาม step เลยตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล10นะครับ ในส่วนของ Package Up ALZ นะครับเราก็ต้องมี coin นะครับที่ drop มาจาก map เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้เงินนะครับ ALZ นะครับตามกำหนดในแต่ละระดับนะครับ สามารถเปิดกล่องนะครับได้ถึง 10 ระดับเหมือนกันนะครับตาม step เลยนะครับจาก step 1ถึง step 10นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะผมจะไม่ได้ไปเปิดกล่อง Force Gem นะครับ เพราะว่าผมไม่มี Force Gem นะ <laughs> ผมมี Force Gem ไม่เยอะนะครับ แต่ผมอาจจะเปิดเลเวล1เลเวล2ให้ดูนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดกล่อง ALZ นะครับตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล10เลยนะครับ ว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ มันคุ้มไหมนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่า1-10นะมันได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ coin นะครับใช้เท่าไหร่เงินใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับตัว coin นะครับที่ต้องใช้นะครับ coin ต้องใช้ทั้งหมด 400 coin นะครับในการเล่นตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล10นะครับส่วนเงิน M นะครับที่เราต้องใช้ทั้งหมดก็คือ 1,000 นะครับ 534.5 M นั่นเองนะครับเพื่อนๆเราจะรออะไรล่ะครับ ไปลุยกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆมาที่นะครับอีเมลนะครับนี่ตรงนี้นะครับคลังกิจกรรมนะครับเขาก็จะแจกนะครับตัว key นะครับสำหรับเปิด Force Gem นะครับคือเจ้านี้นะครับอีกอันนึงนะครับก็คือเจ้ากุญแจนะครับเปิดกิจกรรม ALZ นะครับเดี๋ยวผมก็จะกดรับมาทั้ง2อย่างเลยนะครับผมนะครับสำหรับวิธีใช้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่เจยุนนะครับสำหรับผมจะเปิด Package Up นะครับ ALZ ก็มาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิด Open นะครับ มันก็จะแลกตรงนี้ Magic Box Level 1 ได้นะครับก่อนที่จะเปิดนะครับ มันต้องใช้ coin ด้วยนะไอคอนตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆจะเอา coin มาจากไหนนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปฟาร์ม map นะครับ ไปฟาร์ม map ไปลงดันก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนใครนะครับที่ไม่อยากไปฟาร์มนะครับ ในตลาดมีขายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่ตลาดนะครับ ไปที่อีเวนต์นะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้เลยนะครับ คือราคาถูกมากนะครับ สามารถไปดึงกันได้เลยนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมก็จะซื้อเลเวล1มาก่อนนะครับเลเวล1นะครับ ซื้อมาปุ๊บนะฮะมันก็จะบอกว่ามันใช้ coin นะครับ10 coin นะครับ แล้วก็ key level 1นะครับ แล้วก็เงิน 1.5M นะครับ ซื้อมาปุ๊บนะครับ ผมก็จะเปิดนะครับ ถ้าเราไม่เปิดนะ เราจะไปเลเวลต่อไปไม่ได้นะครับ จะเปิดเลยนะครับปุ๊บเราก็จะได้ อันนี้จะไปได้ key level 2นะครับ อันนี้ก็จะได้ไปชุบมาได้ยานะครับ แล้วก็ซูเปเรียนะครับ วันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ถั่วเหลืองนะครับ อีก1วันนะครับสำหรับเลเวล1นะครับ เราไปต่อเลเวล2กันเลยนะครับเลเวล2ปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมเรียงให้ดูเลยดีกว่านะครับ อันนี้นะ อันนี้เลเวล1นะครับเลเวล1ครับ เลเวล1นะครับเลเวล1โอเคนะครับ เปิดเลเวล2นะครับปุ๊บ ก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ มีโข5อันนะครับ ยาเกรด5ยาเกรด10อัน มีชุบ มีเวลาดิกนะครับ แล้วก็ถั่วอะไรเนี่ยถั่วปีกนะครับแล้วก็อันนี้เป็น XP คูณพันนะครับ 6 ชั่วโมงนะครับโอเค เรามาต่อเลเวล3กันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มาตรงนี้นะครับ ซื้อเลเวล3มานะครับ ในราคา 6M นะครับ แล้วก็เปิดมาฮะ เราก็จะได้ อันนี้เป็นชุบ 10 อันนะครับ แล้วก็อันนี้ยานะครับ แล้วก็ซูเปเรียอีก 3 วันนะครับ อันนี้ก็ถั่วอีก 1 เม็ดนะครับโอเค เราไปต่อเลเวล4กันเลยนะครับ เลเวล4ใช้ตัง 12M แล้วก็ coin 40 นะครับ ซื้อมาเลยนะครับปึ๊บอันนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ <laughs> มียานะครับ แล้วก็มี repair kit นะครับ silver อันนี้เป็นยาเรียกเพื่อน ไม่ใช่การเรียกเพื่อนนะครับ ต่อเลเวล5นะครับ อันนี้นะครับ 24M บวก coin นะครับ บวก coin 50 แล้วก็ปึ๊บมานะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้มียาคาร์ดยาเวลนะครับ อันนี้ก็ยาเวลนะครับ อันนี้แต้มนะครับ แต้มนรกนะครับ แล้วก็ AP Server แล้วก็ยาเมอริตนะครับ แล้วก็ยาปีกนะครับไปต่อนะครับ เป็นเลเวล6นะครับ 48M บวก50นะครับ 50 coin นะครับ ซื้อมาปุ๊บนะครับ เปิดออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะได้ EP นะครับ ก็ชุบนะครับ ยา อันนี้นะครับซูเปเรีย5วันนี่คือดีนะครับไปต่อเลยนะครับ เลเวลไหนแล้ว เลเวล7นะครับ 96M นะครับปึ๊บมานะครับ เปิดเลยเหมือนเดิมนะครับ มียาคาร์ดยาเวลนะครับ ยาเวล แต้มนรก 5,000 นะครับ ยาเมอริตนะครับ ยาปีกนะครับ แล้วก็ AP Server 300 นะครับไปต่อนะครับ ไปต่อ ตอนนี้เราเวล8นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึง 192 นะครับ แล้วก็ 50 coin เหมือนเดิมนะครับ ซื้อมานะครับปึ๊บ เปิดเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะมีขนนะครับ ไม่บวกนะครับ ขนเงินนะครับ อันนี้เป็นเปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับ Epic Boot นะครับ อันนี้ผูกมัดนะครับ อันนี้ให้บูทขาวนะครับ แล้วก็มีเพอร์บวก11นะครับ ต่อไปนะครับเลเวล9นะครับผม 384M นะครับกับ50 coin นะครับซื้อมาฮะเปิดมานะครับก็จะได้ เปิดตลาดอันนึงนะครับแล้วก็โข่ง10อันนะครับแล้วก็หินชาออส50นะครับแล้วก็มี โกรีแพร์คิดนะครับทีมอันนี้ปลดชุดใช่ไหมนะครับแล้วก็มีเพอร์บวก12นะครับแล้วก็เวลถัดไปนะครับ10นะครับอันสุดท้ายนะครับมาดูนะครับ 768M นะครับปึ๊บนะครับเปิดเลยเราก็จะได้นะครับชาร์มเอมเบอร์นะครับไม่บวกนะครับมีเลือดนะครับมานาแล้วก็อันนี้เป็นปลดชุดนะครับแล้วก็มีเพอร์13แล้วก็ตีสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็มีการแตกขั้นขาวนะครับ1อันนะครับ ของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็ดูแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับสำหรับ ต้นทุนนะครับมันจะต้องใช้ทั้งหมด 1,534.5M นะครับกับ coin นี่นะครับอีก400อันนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ไปฟาร์มเองนะครับในตลาดมีขายนะครับอันละไม่ถึงแสนนะครับในส่วนของ coin นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของ สำหรับเงิน ALZ นะครับในส่วนพอดเจมนะครับพอดเจมผมมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมไปดูข้อมูลมานะครับสำหรับเลเวล1ของพอดเจมกับเลเวล2ของพอดเจมนะครับโอเคมันน่าซื้ออยู่นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อเป็นตัวอย่างให้ดูสัก2เลเวลแล้วกันนะครับเพื่อนนะฮะก็เพื่อนๆนะครับให้มาที่ shop นะครับมาที่ Special นะครับแล้วก็มาที่นะครับตรง Package Up นะครับตรงนี้นะครับสำหรับเลเวล1นะครับมันจะใช้1อันนะครับแล้วก็เลเวล2อีก4อันนะครับผมก็จะซื้อมาทั้งหมด5อันแล้วกันนะครับปึ๊บนะครับเป็นทั้งหมด50พอเจมนะครับซื้อมานะครับพอเราซื้อมานะครับเพื่อนๆนะครับเราก็มาตรงเจยุนเหมือนเดิมนะครับไปที่ Package Up นะครับพอเจมนะครับก็เปิดมานะครับเราก็จะได้ถุงเลเวล1นะครับถุงเลเวล1เปิดมาเลยนะครับซื้อมานะครับจากนั้นนะครับเราก็เปิดถุงนะครับปึ๊บนะครับนี่นะครับทำไมผมถึงบอกว่าเลเวล1มันค่อนข้างโอเคนะครับมันแค่10 gem เองนะครับ เราจะได้นะครับถั่วซูบิเลียนะครับ5วันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครงบน้อยนะครับผมว่าอันนี้โอเคเลยนะครับเนี่ยมันได้เกรดมาเลเวล4นะโผล่มา10อันแล้วก็ยาเวล4เลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ถั่วอันนี้มาอีก5วันนะครับถือว่าอันนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ เราต้องใช้อยู่แล้วนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับเลเวล2นะครับ นะครับผมเปิดมาเลยนะครับเลเวล2ปึ๊บนะครับอันนี้คือ40 gem นะครับใช้งานนะครับเปิดปึ๊บนะครับ อันนี้ที่ผมอยากได้นะครับเพราะว่ามันได้ เหรียญ merit นะครับ merit 20เหรียญนะครับ40 gem นะครับยาคาร์ดกับไอ้พวกนี้นะครับ อันนี้ผมอยากได้เฉยนะส่วนเพื่อนๆใครที่ไม่มีงบนะครับเปิดแค่10 gem ก็ผมว่าโอเคนะอันนี้ถ้าใครไม่ต้องการก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับคือมันจะอัพเลเวล gem ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ เปิดให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันจะได้ของประมาณไหนสำหรับ ตัว Force Gem นะครับเลเวล1เลเวล2แล้วก็ตัวเป็นตัว ALZ นะครับ แต่ผมว่าควรจะเปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นของที่ต้องได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับว่า มันคุ้มไหมนะครับกับของประมาณนี้นะครับที่จะได้มา ในราคา 1,500M นะครับเพื่อนๆนะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับใครอยากโหลดเกมมาเล่นนะครับใต้ลิงก์วิดีโอนี้มี Link Down Load Game นะครับ สามารถดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ หรือใครอยากให้ทำอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับผม